สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง
วู้ฮู้
ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีแบบสุดฮาค่ะทุกคนพวกเราเนี่ยจะต้องเอาบ้านหรือว่าสิ่งก่อสร้างต่างๆสไลด์จากเนินเขาตรงนี้เพื่อกลับบ้านไปให้ได้โอ้
เฮ้ย
โอ้โห
โห ดูเหมือนว่า
ไว้เหรอ
หลายๆคนเนี่ยจะสร้างบ้านดูฝั่งนู้นสิมีคนสร้างบ้านไม้ด้วยนี่
มีโรงพยาบาล
โอ้โหใหญ่อะ
บ้านไม้ของฉันน่ะลงยอดเขาได้แน่นอนถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรามาลุ้นกันดูนะคะว่าพวกเราจะสามารถลงจากเขานี้ได้หรือเปล่าถ้าอย่างนั้นก็ขอติดบ้านไปด้วยมาเร็ว
ฮะ
เฮ้ยไปด้ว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 ย
ทุกคนเร็ว ไปด้วยมานี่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 
ไหนอะ
เฮ้ยเจ๊แป้ง เบรกไม่อยู่แล้วว้าย
เกินไป ว้าวโอ้ย
โอ้
ว้าว
โอ้
อ้าว
แม้แต่บ้านยังแหลกสลายโอ้โห ไปหมดแล้ว
เจ๊แป้งช่วยด้วย
นี่ฉันว่านะเราเนี่ยมาเลือกบ้านกันดีกว่าตอนนี้พวกเรายังไม่เคยชนะอะไรสักแมปเดียวงั้นเราสร้างเป็นบ้านแบบ beginner ดีไหมอ่ะเนี้ย
มันกี้เหรอ
นี่
เก้าอี้หนึ่งตัวก็เอา
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
เฮ้ยมีไหมคนสร้างบ้านใครจะขึ้นรถบ้านบ้าง
เข้าได้ไหม
ไปดิไป
รออะไรอ่ะ
เข้าแล้ว
ขึ้นไง
ฉันนั่งแล้วฉันนั่งแล้วไม่มีที่นั่งสองที่เร็วอีกที่
ขึ้นไงอ่ะ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
หนึ่งไปนั่ง
พี่โมก่อไว้พี่โม
เฮ้ยผมไม่มีที่นั่งแล้ว
เฮ้ยเพื่อน
ก่อไว้ก่อไว้
ไม่มีที่นั่ง
เพื่อนเราไปด้วยเราไปด้วยเราไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ยืนไว้ จับโล่ยืนไว้
และตอนนี้
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เราแก๊งสล็อตและพี่กิตที่ตามหลังมาพวกเรากำลังนั่งรถบ้านเพื่อที่จะไปยัง
เฮ้ย อีวาทำไม
เทือกเขาเอเวอเรสต์เกาะไว้นะทุก
โอ้
ไปเล
คน
ยวู้ฮู้โอ้โหพี่กินไปไหนอะ
อ้าว
ไปไหนอันนี้
โอ้ย ผมหลุดไปไหนไม่รู้
ผมกระเด็นออกวงโคจรแล้ว
ยังไม่ทันได้ลงเขาเลย
ไม่ทันไปไหนเลยนะ
รถคันนี้ไม่ผ่าน
ไม่เลยประเด็นคือทุกคนฉันไม่ไหวแล้
หนูออกก่อนนะ
ว
สุขความประมาณไกลพ
ผมหลุดวงโคจร
เพื่อนเราคิดว่าเรารอบ้านหลังใหญ่เนี่ยอันนี้ดีกว่าไหมอ่ะ
ร
เออใช่
เออนี่แบบ
นี่เก้าเอง
บ้านหลังใหญ่น่าจะปลอดภัยกว่าดูเมื่อกี้ที่รถบ้านมันเบาเกินไปอะเนาะ
จริง
ทะลุไปนู่นเลยน่ะ
แล้ว <laughs> เก้าอี้พี่กิตเป็นไงบ้าง
พี่ไปนานแล้วไปบ้านไป
ไปไหนอุ้ย
เร็ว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 
เฮ้ยนี่
มานี่
เร็วเร็ว
รถมาบ้านมา
หลังนี้หลังนี้ไปเร็วไปเร็ว
โอ้ใครอยากนั่งหน้าบ้านบ้าง
เฮ้ยพี่นั่งหน้าบ้านแล้ว
เอ้ยหนูขอนั่งในบ้านแล้วกันนะ
ไม่เอาฉันอยู่ในบ้านฉันอยู่ในบ้าน
ไปอยู่ในบ้านปลอดภัยกว่า
เราอยู่ในบ้าน
โอเค
เฮ้ยมีคนเข้ามามีคนเข้ามา
นี่พวกเราจะนั่งแบบ นั่งหันหน้ามองกันเลยนะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยพี่อยู่หน้าบ้านไม่มีใครขึ้นบนหลังคาเหรอ
ไม่มีอ่ะพี่
เอาขึ้นได้ด้วยเหรอ
บนหลังคามันน่าจะไม่ปลอดภัยมากเกินไป
คิดว่าจะรอดหรือไม่รอดครับ
แป้งดู สบายสบาย
เรามาลุ้นกันดีกว่าฉันว่าฉันอยู่ในบ้านยังไงฉันก็รอดอ่ะเอาจริงๆ
เออฉันปลอดภัยไอ้คนนั้นรอด
เฮ้ย
ไปแล้วครับ
ไอ้คนนั้นรอด
ได้ลงแล้ว
ตอนนี้บ้านขอ้งเรา
วู้ฮู
โอ้
เลื่อนมาโอ้โห
โอ้ย
ข้างบ้านหายไปแล้วแต่ไม่เป็นไร
โอ้
ข้างในยังอยู่อุ้ย
พื้นหาย
นี่แกเริ่มนะเนี่ย
มันควงอ่ะ
เฮ้ยพี่กิตเป็นไงบ้าง
โอ้ย ดูเหลือแต่
ยังอยู่
ตอนนี้
เจ๊แป้ดูเหลือแต่เก้าอี้
หายไปแล้ว
ฉันเหลือแต่รถพี
หนูอยู่คนเดียวนอกบ้านพร้อม
แป้ง
เอาไง
เก้าอี
แป้งอย่า
้
เฮ้ยอุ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 ้ย
เฮ้ยบอกแล้วนั่งหน้าบ้านหน้าบ้าน
พี่เกด
อุ้ยหนูอยู่คนเดียว
มันรอด
เรายังคงรอดอยู่
แป้ง พี่ยังอยู่พี่ยังอยู่
หนูก็ยังอยู
มาถึงทาง่สไลด์หินแล้วนี่คือหินแกรนิตที่มาจากฝรั่งเศส บ้านของเรายังคงปลอดภัยตัวฉันยังหนาติดเก้าอี้และจากนั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
ยาฮู หนูผ่าน stage 1แล้ว
เราผ่านแล้ว
พวกเรารอด
เรารอด
เย้
ไม่รอดแต่ทีเรา
จริงเหรอเนี่ย
เอ้ยอ้าวอ้าว
ตาย
อ้าว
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 อ้าวเจ๊แป้ง
อ้าวตกลงมันยังไงเนี่ย
อ้าวไปไหนอ่ะ คุณไม่โดดออกมากันนะ
เอาไม่รู้
ไม่รอดน่ะ
ประเด็นก็คือเมื่อกี้นายเกือบจะผ่านอยู่แล้วแต่ว่าฉันโดนอะไรก็ไม่รู้ดึงดูดเข้าเก้าอี้แล้วก็ตกลงไปอีกรอบนึงมา
No
พี่ยังไม่ผ่าน
นี่
โอ้โอ้
เราเอาบ้านหลังใหญ่ดีป่ะทุกคนนี่
จริงเจ๊แป้งลอง
เฮ้ย นี่
บ้านสองชั้น
โอ้โหอย่างแจ่มเลยอ่ะ
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ก็เลย อุ้ยในบ้านสองชั้นก็จะมีห้องรับแขกไว้ให้พวกเราดูทีวีกันด้วยเนาะพี่โม่เนาะ
อิโซฟาว่ะ
เฮ้ยพี่นั่ง
อุ้ย
แล้วเรานั่งตรงไหนอะ
นี่หนูไปนั่งในครัวดีกว่า
มันมีในครัวด้วยนะในครัวก็จะมีทีวีแล้วก็มี
มีตู้เย็นด้วยอ่ะ
บันไดชั้นสองด้วยล่ะมีใครอยู่
ไปด้วยไป
เฮ้ย
ชั้นสองแล้วบ้าง
ด้วยไปด้วย
พี่
ไปด้วยอยู่ไหนเนี่ย
กิด
ผมอยู่ห้องนอน
เอาพี่ไม้
เราก็จะไปนั่ง
พวกเรามาก็ชั้นสองแล้ว
กับปางดีกว่าปางนั่งด้วย
ตะกิด
โห
ไปเดี๋ยวตามเลยตามไป
เตียงมันนอนได้ปะ
เราชิลมากอ่ะ
ไม่ได้ เหรอ
เรากินข้าวไปเล่นไป
เอาละครับตอนนี้บ้านชั้นสองผนังหายไปแล้ว
อุ้ย อย่างไว
โอ้
อย่างไว
เดิมเลยแล้วกัน
แต่ไม่เป็นไรในเมื่อผนังหายแต่ห้องรับแขกของเรายังอยู่เอ้ยเราไปชนบ้านใครก็ไม่รู้โอ้สิ่งปลูกสร้างของบ้านเรากระจาย
ฮะ
เกาะไว้จิ๊บแจงเกาะไว้โอ้โห
ไปหมด เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยมือโอ้
เรายังคงโอเคไหม
โอเค
อยู่พี่ยังอยู่
ดวง
ฉันมาแบบตัวเปล่า
ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรไม่ไหม้อยู่ข้างล่างบ้านด้วยเมื่อกี้ที่เห็นเปลวไฟ
ฉันมา ตัวเปล่า
เอ้ย
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนเราจะรอดอะเราเนี่ยลูก
ยังคงไปได้อยู่เข้ามาที่โซนของหินแกรนิตแล้ว
วู้ฮู้
คุณดูผมอยู่ข้างๆเตียงนี่เห็นไหม
เห็น
เห็น
สุดยอด
แต่ห้องครัวของเราหนาแน่นน่ะ
แต่พี่กิจก็โอเคนะพี่กิจอยู่ชั้นสองแต่ว่าหัวไม่โดนน่ะ
หัวกับถู
ปลางจุ๊บแจงอยู่ในห้องครัวส่วนแป้งกับพี่โม่ยังอยู่ด้วยกัน
โอ
และพวกเราก็ผ่าน้ด่านจนได
ผมอยู่บ้านชั้น
้
วู้ฮู
สองอีกหลังหนึ่ง
โดดโดด
้
เดียว
โดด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 
ค่อยๆนะค่อยๆออกนะค่อยๆออกนะ
เงาเงา
เย่
เอ๊บเอ๊บ
ฉันขอออกจากที่นี่ละเย้
เย่
ออกมาได้แล้ว
วู
อุ้ยการช้นะครั้งนี้ทำให้พวกเราสามารถกลับมายังนี่
รอด
เอ๊ะ
และการชนะครั้งนี้มีป้ายประกาศจับพี่โม่ด้วยระวังชายคนนี้อันตรายมากเป็นโจร
เจอ
ชาโมร่างสองร่างเก่านี่
ป่ะ
ครับไดโนโห
โอ้โ
อุ้ย
อะไรวะเนี่ย
ห
คุณรบไดโนเสาร์ยังกับกันดั้มแน่ฉันอยากขึ้นไปข้างบนน่ะ
เจ๊ขึ้นไปข้างบนดิ
เฮ้ยก่อหาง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 
เฮ้ย หางมีที่นั่ง
เฮ้
ฉันอยู่ตรงไหล่แล้วกันฉันอยู่
ด้วยนะ
ยไม่ทันแล้วปัง
ตรงไหล่ฉันอยู่ตรงไหล่
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
คือไม่ทันละ
เอ้ยมันไปแล้วไหมเปล่า
เฮ้ยไดโน
โอ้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 
มันไปแล้วไหมเปล่า
เอาละครับคุณรบไดโนเสาร์
<laughs>
ไม่ที่นั่งเว้ย
ตอนนี้พวกเขาได้ทำการกลิ้ง
อืม
โอ้
ตัวไปก่อน
หลุดอีกแล้ว
โลกนี้จะถูกทำลายหรือไม่หรือไดโนเสาร์จะสามารถช่วยพวกเราได้ ไม่น่าช่วยได้
เฮ้ยทรงดีอยู่เจ๊อย่าเพิ่งท้อ
เฮ้ยอย่าหลุดออกอย่าหลุดออกก็พอมา
ร้อยเรียบร้อย
ใช่ครับ
เราต้องดีดตัวไหมกัปตัน
กลับมาเกิดเลยเป็นกัปตัน
และสิ่งที่พวกเราคิดว่ามันน่าจะทำให้พวกเรารอดมากที่สุดนั่นก็คือการเป็นเกษตรกรและชาวเล้าไก่
ใช่ซุปเปอร์สกอน
พวกเราเคยเล่นเกมทำฟาร์มกันมากมาย ไม่มีทางที่พวกเราจะไม่รอดจากเล้าไก่พวกนี้แน่
ไอ้เล้าไก่
พี่กิตมายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่กิตพี่กิตเล้าไก่
ไปเลยพี่ติดอยู่
เฮ้ยพี่กิตเขากำลังผ่านอยู่ปะเราจะไม่ยอมให้พี่กิตผ่านคนเดียว
ไป
ไปเลย
น้องปัง
ออกมา
แซลมอนเล้าไก่
อ้าวเอาไม่ออก
มา อ้าว
มาแล้ว
โอเค
อุ้ย
เย้
ตาย
โอ้โหเล็กมาก
แค่คนเดียวเนี่ยนะ
เล้าไก่เห็นแก่ตัว
นี่เจ๊แป้งขี่ม้าขี่ม้าเจ๊แป้งขี่ม้าไป
ไม่ฉันมี
อุ้ย
ฉันสามารถเกี่ยวได้เหนียวไก่ไง
เฮ้ย
อยู่ในซอกบ้านแล้วกัน
มีสกอร์จุ๊บแจงถ้าจุ๊บแจงไปก็จะฉันก็จะไปด้วยนี่ไม่ใช่เล้าไก่ด้วยซ้ำนี่คือเล้าหมาดุ
เฮ้ยผมวิ่ งตามมาแล้วผมวิ่งตามมาแล้วผมวิ่ง
ฉันก็อยู่ข้างในเล้าไก่
พี่กินมาพี่กิน
ตาม เอาไก่หายไปไหนอะ
ตอนนี้เล้าไก่ของเราได้เป็นสไปเดอร์แมน
อ่ามัน
ใช่ด้วย
พวกนายไม่ต้องเป็นห่วงฉันจะพาพวกนายไปยังที่ที่สไวเปอร์อยู่
ขอให้รอดนะดอร่า
เย้ดอลล่าเตะบ้านสีขาวได้ไปเลยเอาล่ะครับพลังแห่งความยิ้มแฉ่งนี่คือพลังแห่งความเบลดูคอของเขาสิเหนียงของเขายานมากมีตุ่มด้วย
ดอลแนวขวาง
เอ้ยอุ่นหลังไปแล้ว
ตุ่มรูขุมขน
ไปแล้วดอร่า
หลังดอลลาร์ถลอกหมด
อุ้ย
ดอร่า
อุ้ย
แล้วโอ้
เริ่มกลายเป็นเศษ
หลังดอกหมดแล้วดอร่า
โอ้
หลังเดาะยังไม่พอแต่ดูเหมือนว่าเจ้าดอร่าตอนนี้ผม
โอ้ยโอ้โห หัวทิ่ม
หัว
ของเขาแหว่งด้วยเขาไปทำผมร้านไหนมากันหนอ
บังคับหน่อยบังคับหน่อย
ว้า ว
โดลาร์สปินดอลลาร์สปิน
ไม่อุ้ยเปิด
ดอร่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กระโหลกเปิดกระโหลกผมบางผมบาง
โอ้
หัวแหว่งแล้วดอร่า
ไม่เป็นไรพวกเรายังรอดก็ถือว่าโอเค
อุ้ยเหมือนดอลลาร์มีหวังอะเจ๊แป้ง
เฮ้ยมีหวัง
เฮ้ยดอร่าไปได้นะเนี่ย
พวกเราอยู่ในที่ปลอดภัยตอนนี้ดอลล่าปกป้องเราจากสิ่งกีดขวางอื่นๆและเมื่อมาถึงโซนหินแกรนิตเฮ้ย
วู้ฮู้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกลับไป
ดอลลาร์
โดน
ดอลลาร์ ดอลลาร์ไม่ไม่ไม่
เรือดอลลาร์
ดอลลาร์
เราจะลองเปิดใจให้กับบ้านซื้ออีกครั้งหนึ่งปางบอกว่าร้านอาหาร Krabby Burger เนี่ยคือจุดสำเร็จที่เราจะสามารถไปยังไปชนะให้ได้
ใช่ ใช่ครับ
สาธุ
มากันพร้อมแล้วใช่ไหมทุกคน
พร้อม
กำลังตามไป
เอ้ยทุกคนได้ขอไปด้วยได้เปล่า
ก็ได้จะตังมาสิ
ไว้ นายจะไปนายต้องจ่ายค่าสวยนะ
เย่
ไม่ต้องมารอเลย
ใช่ นายต้องจ่ายเงิน แต่ในนั้นมันมีที่เยอะอยู่นะ งั้นโอเคเราจะแบ่งที่กับนายก็ได้แต่เราไม่รับรองความปลอดภัย
ไป
มาแล้ว เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เอา
เฮ้ยฉันอยากเป็นคนขายโอ๊ยมีคนเป็นคนขายแล้วอะ
งั้นหนูเป็น อ๋อหนูเป็นนี่ คนในถัง
จะเป็นคนกินแล้วกันนะ
พี่เข้าห้องน้ำพี่เข้าห้องน้ำพี่เข้าห้องน้ำ
เฮ้ยเข้าไปเข้าไปเข้าไปเออ
อุ้ยไม่ทัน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 
อุ๊ยตอนนี้ร้านนี่คือคนเยอะคนเต็มมากเลยนะเนี่ย
เอ้ามันติดอ่ะ
เฮ้ยมีใครไปไหมเนี่ย
ลูกค้าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
อ้าว
สวัสดีครับ
อ้าว
นี่จุ๊บแจงเดี๋ยวไว้มานั่งกับจุ๊บแจงอ่ะงั้นฉันเป็นคนขายให้ละกัน
เอาติด เอา
พยายามเอามันออกอยู่
เออ
แล้วฝั่งนี้อ่ะพี่ป้าอยู่ในห้องน้ำเหรอน้อง
เอาเข้าที่มันต้อง
หนูอยู่ในห้องครัว
ป้าอยู่ในห้องทำ
เฮ้ยอีกนิดเดียวปังสู้
อาหาร
ใครดึงเอาเราไว้อะ
ฉันอยู่ในห้องน้ำว้า
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วอีกนิดเดียวปัง
ว
เออ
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 ไอ้ฉันลากให้ฉันลากให้
เออไป
ไป
ใจมากนะเพื่อนขอบใจมาก
ทรงดีทรงดีดูทรงดีมาก
ก่อนพี่กิฟ
โย
โอ้
โอเคผมหลุดออกนอกบ้านแล้วบ้านโคตรเปราะ
โอ้
โอเคฉันยังอยู่ในห้องน้ำห้องน้ำยังถือว่าเป็นสถานที่ที่ดี
เลย
มาบังคับดีๆ
ไก่มาไก่มา เดี๋ยว ไม่ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมให้แกได้นี่เด็ดขาด เกี่ยวเหนียวไก่ให้
เจ๊เดี๋ยวไก่ทีเดี๋ยวไก่ที
เหนียวไปเลย
ใจ
ฉันไม่เหลืออะไรแล้วลงทุนกับธุรกิจเบอร์เกอร์ไปก็เจ๊ง
คน ฉันว่านะเราต้องมีเกี่ยวเหนียวไก่กันทุกคนนี่
ไม่ได้ไม่มี
เชื่อฉันถ้าเรามีเกี่ยวเหนียวไก่เราจะสามารถโหนเป็นทาซานได้
ไม่มี แต่หนูล้มละลายไปแล้วนะเจ๊
แมคโดนัล
ทุกคนเปิดงานแทมทาราแดมแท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 มตรา
แทมแทม
วู้ฮู
โอ้เย่
้
โอ้ยอ้าว
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีๆป้ายหลุดโอ้โหอาถรรพ์มั้ยเนี่ย อาถรรพ์
คือยังไม่ทันได้ไปเลยป้ายหลุดแล้วอ่ะ
อาหารร้านแม็ก
รางดีตั้งแต่แรก
เฮ้ย ฉันจะอยู่ริมกระจกดีกว่านะเพราะว่าฉันจะได้แบบเหนียวไก่ให้ทุกคนได้
โอเค
เฮ้ยทุกคน
ขอนั่งโซนในละกัน
ไปเอาไปฉันด้วยฉันด้วย
ในส้วมในส้วมนั่งได้ด้วยนะ
จริงปะ
จริงเรานั่งอยู่ในส้วม
ไม่ฉันนั่งอยู่ตรงนี้
เรานั่งอยู่หน้าส้วม
เรา
ปางและฉันพวกเราจะช่วยกันเหนียวไก่โอเคนะ
ได้เลยเพราะเราจะรอเหนียวไก่เราเหนียวไอ้นี่ก่อนเลยปะล่ะ
ไป
เหนียวไอ้ตัวนั้นก่อนเลยปะ
ร้านแมคโดนัลด์ผู้แข็งแกร่งจะสามารถสู้กับ Among Us ได้หรือเปล่า
ยาฮู
วู้ฮู้
โอ๊ยทำไมมันติดขัด
เหลือแค่นี้
พื้
ทำไมโอ๊ย
นไปก่อนแล้วพื้นไปก่อนแล้วพื้น
โอเค
เหลือเก้าอี้
ผมหลุด
ไปก่อนแล้ว
อย่างเดียวเอาตายแล้วเออ
ผม หลุดจากส้วมมาตัว
ยังได้ยังได้ยังได้เฮ้ยตอนนี้เราไต่เอ้ยใครเหนียวไก่เนี่ย
เปล่าแล้ว
หนูช่วยเหนียวหนูช่วยเหนียวหนูช่วยเหนียว
ไก่
เฮ้ยปางสุดยอดเลยอะ
เหนียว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 
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เราจะ
ปางอย่าเหนียวเยอะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยดีแล้วเมื่อกี้ดีแล้วไม่งั้นถ้าไอ้ฟ้าไม่เหนียวเมื่อกี้เนี่ยตกไปแล้ว
โอเคแบบนี้ พวกเรายังคงช่วยกันเหนียว
ช่วยกันเหนียว
เฮ้ยร้านแมคโดนัลด์ของเราไปได้ดี
หลังคาหลุดหมดแล้วตอนนี้
หลังคาหลุดแต่
ร้านไฟไหม้
ไม่เป็นไร
เก้าอี้เรายังไม่หลุ
โอ้
ด
โอ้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 
เอาเวรกรรม
โอ้
พี่กินไปแล้ว
โอ้ ไอ้ปางเหลือตัวคนเดียวแล้
ฉันยังอยู่ฉันยังอยู่ฉันยังอยู่
ว
พี่กระจุบแจงไปแล้ว
ฉันยังอยู่อ่ะ
เออฉันเหนียวไก่ไว้แต่ฉันออกสู่อวกาศ
โอเคค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าสำหรับการ สไลด์ของพวกเรากันนะคะในบ้านต่างๆเนาะถ้าใครชอบเนี่ยเราก็เคยเล่นแบบนี้นะคะยังไงก็คอมเมนต์บอกพวกเรานิดนึงเนาะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนเอ้ยเจอ กันใหม่คลิปหน้า bye bye
บายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยทุกคนคิดว่าเราจะผ่านไหมตรงนี้ถ้าพวก
อุ้ย
อาจจะ
อาจ
เราช่วยกัน
รอดนะ
จะนะ
เหนียว
ผ่านเราต้องเหนียว
เฮ้ยมา เราจะต้องเหนียวให้ไปถึงจุดชัยชนะให้ได้โอ้โห
เส้นชัย
ไป
แต่ว่า โถส้วมเราไปหมดแล้วนะ
เอาอย่า
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เอ้ยได้
ท้อ
ช่วยกัน
อยู่ได้อยู่
ดิอย่าท้ออย่าท้ออย่าท้อ
ช่วยกัน
ได้อยู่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 
กระโดดสูงเตรียมเหนียว
เฮ้ย ส่งดีส่งดี
หรือ
เฮ้ยมาว่ะ
เฮ้ยขี้แล้วตอนนี้เหลือแต่ขี้แล้ว
ว่า
มาว่ะมาว่ะ
เจ๊แป้ง
เฮ้ยผ่านแน่ผ่านแล้ว
หรือว่าพวกเรา
โอ้โห
เฮ้ยของดีของดีเลยของดีเลย
แค่นี้ก็ผ่าน
ขี้คือ the best ขี้คือ
แล้ว
the best ไปครับลุยไปเลยพวกขี้แมน
ฮะพวกขี้
ไป
สภาพหน้าทุกคนดีใจมากเลยนะครับผม
เหม็น
ใช่ยิ้มแย้ม
ถึงบอกไงว่าขี้มันเหนียวมันก็เลยไม่ไปไหนสุดยอด
ใช่ เฮ้ยแต่ก่อนหน้านั้นเราก็เล่นขี้หลายรอบนะ
เราเล่นขี้เลยเหรอ
ใช่โอ้โหถือว่าเป็นการปิดที่สวยงามจริงๆ
ว้าว เย
แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
้ บ๊ายบา
ย
ย
เฉย
เฮ้ยครั้งหน้าพวกเรามาเล่นกันอีกนะ
โอ้ได้
เลย
เย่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 
เลย